จริง คุณขอบคุณที่ต้องไปนั่งสอนนอกห้องนะคะ
ฮัลโหล
เลยอะ
วันนี้มาฟิตเนสนะคะ เมื่อกี้กำลังพิลาทิสอยู่นะคะ เล่นเล่นอยู่ต้องบอกพี่หมูว่ายุงกัดตีนเล่นไม่ได้
เหมือนพี่พานีอ่ะ
วิภานีโดนยุงกัดตูดนะคะ ระหว่างที่กำลังเล่นพิลาทิสอยู่
จริงแล้วแบบนั่งไปสักพักนึงเอาอีกแล้ว ไม่รู้มันเข้ามาได้ไงแต่ประตูปิดสนิทนะ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
Socialcam ใช่ไหมเนี่ยอย่า
เราต้อง complain ผ่านสื่อนะคะ ว่ายุงกัดตีนในห้องอะไรนะ
มาพี่หมู
ห้องพิลาทิส
เข้าได้ไงอ่ะ
อะไรนะ
ปิดสนิทนะแต่มันมีอยู่สอง
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ
มันอย่างนี้ก่อนที่จะปิดเนี่ยเขาเปิดทิ้งไว้
อ๋อ
งั้นได้เดี๋ยว
ยิ้งเลยค่ะยิ้งเลย
เธอทายสิ
ครั้งหน้าก่อนเล่นจะฉีดไบก้อนก่อน
เออ อย่า สายมู สายมูสายมูจริง
ฉีดไบก้อนแล้วปิดประตู
ทั้งฉีดและจุดยากันยุงเลย
ฉีดไบก้อนแล้วปิดประตู
เห็นสภาพหลังพิลาทิสแล้ว พรุ่งนี้ลางานค่ะ
มีลางานผอเอ้ยรองผอเซ็นอนุมัติแล้วค่ะ